ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้วิถีชีวิตพอเพียง ออกมาหัวมาสวนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ออกมาพร้อมสายฝนครับ โอ้ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยฟ้าฝนก็ได้ ออกมาแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วครับติดฟ้าติดฝนแล้วครับพี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยวไปยังมืดอยู่คือเก่าครับ ตกแห้งตกคอยสลับกันไปเนาะ วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยออกมาหัวมาสวนมาเมืองสระปลาจักหน่อยซะเด้อพี่น้อง ย่านน้ำน้ำล้นสระครับ เพราะว่า น้ำได้แล้วประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ย่านมันล้นสระเนาะถ้าล้นสระแล้วก็โอ้ยุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ย่านปลาออกว่าไม่ยังหรอกครับ แต่ว่าก็เอาผ้าเยื่อเขียวเฮากั้นไว้อยู่ วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยออกมาซ่องเมืองจักหน่อยย่าน ย่านหม่องมีหม่องที่เขาออกได้เนาะ แต่ว่าเมืองแล้วก็คงสิอีกจักหน่อยพุ่นละพี่น้องถ้าตกแบบนี้ก็คงสิบ่โดนแล้วครับน้ำก็คงสิล้นสระแล้วเลี้ยวเข้าไปพุ่นก็ เห็นน้ำอยู่ในสระแล้วครับพี่น้องพุ่นนี่ เลยปลาบักนาวเข้าไปพุ่นละ สระปลาของวิถีชีวิตพอเพียงก็ได้ ย่านปลาเขาออกเนาะพี่น้องตกคักตกแน่ครับตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยพี่น้อง ตั้งแต่หัวค่ำจนฮอดณเวลานี้วิถีชีวิตพอเพียงออกมาหัวมาสวนเนี่ยก็ บ่ายสามกว่าๆเกือบบ่ายสี่โมงแล้วครับ ก็ยังตกอยู่คือเก่าแล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ พายุ พายุอีหยังล่ะพี่น้อง พายุเมียนมูบ่ เข้ามาเต็มๆครับกาฬสินธุ์สมเด็จกาฬสินธุ์ก็รับเต็มๆคือกัน ในการเลยครับน้ำทา น้ำทาอยู่ในสระเฮาก็ ล้นทีบวันนี้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปก็เห็นน้ำขาวไปหมดแล้วครับคุณนะอยู่ในอยู่ในบ่อบ่อปลาของวิถีชีวิตพอเพียงเนาะ เอาบรรยากาศในพี่น้องเขาในเมืองครับออกมาหัวมาสวนละเลาะไปแล้วเที่ยวหนึ่งวางฝนเขา หยุดในจักหน่อย ออกไปเมืองก็น้ำก็เหลืออีกอยู่เติบหนึ่งก็แล้วพี่น้อง ตกลงมาอีกจักยกใหญ่ๆถ้าตกแบบนี้ก็ก็คงสิบ่มีปัญหาหยังครับเพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงบ่บ่ บ่ปล่อยน้ำเข้าไปในสาเนาะให้เขาซึมมาเอง ให้เขาเข้าแนวนิดๆน้อยๆครับแต่ว่า บ่อหลัก ท่อหลักเนี่ยวิถีชีวิตพอเพียงบ่บ่ให้เขาลงสาครับย่านน้ำมันล้นครับพี่น้อง ถ้าปล่อยเข้าไปก็คงสิล้นนั่นแหละครับแต่ว่าหม่องระบายน้ำเฮาก็บ่ทันถึงขั้น ล้นออกมา ก็ได้การอยู่ครับ ออกไปข้างนอกก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยฝนฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่คือเก่าอยู่ ออกไปก็เปียกแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยถือโอกาสมันหยุดครับมื้อนี้ เลยถือโอกาสออกมาหัวมาสวนมาเมืองสาป่านำ พาพี่พาน้องเข้ามาเมืองบรรยากาศ ฝนฟ้าตกอ่าตกคักตกแน่ครับไก่กาก็หากินบ่ได้หรอกพี่น้องฟังทั้งพุ่นละ ไก่ก็อยู่ในคอก ออกไปก็เปียกแล้วล่ะครับ ยางเลาะเมืองแล้วก็โอ้น้ำล้นทีบแล้วครับพี่น้องเอ้ย พายุลูกนี้เข้ามาก็สุดยอดคือกันครับ น้ำทาเข้าก็ล้นทีบแล้วครับพี่น้อง ต้นโมกต้นไม้พืชผักเข้า ได้น้ำได้ท่าก็โอเคเลยครับ บรรยากาศอยู่เทิงศาลาน้อยเดี๋ยวครับพี่น้องออกข้างนอกบ่ได้ฝนฟ้าตกเสียงฝนก็ตก ตกแห้งตกคอยสลับไปเนาะ ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ตกลงมาแบบนี้ก็ สุ่มเย็นสุ่มเย็นแล้วครับแต่ว่าสมเด็จกาฬสินธุ์บ่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วครับพี่น้อง ตกลงมารถ สมเด็จนี่บ่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงเนาะ ตกปานใดก็บ่ท่วมครับ เพราะว่าสมเด็จนี่อยู่รอยต่อระหว่าง กาฬสินธุ์กับสกลนครออกจากตัวสมเด็จไปประมาณ หกเจ็ด กิโลนี่ก็ ขึ้นเทือกเขาภูพานแล้วครับพี่น้อง พื้นที่เขตรอยต่อระหว่าง จังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดสกลนคร พื้นที่สูงจังหน่อยของอำเภอสมเด็จบ่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับพี่น้อง น้ำส่วนมากก็สิลงทางคำม่วงลงทางเขาวงทางหน้าคู่ห้วยเพิงไปพุ่นละครับ ลงลำน้ำปาวลงลำพะยัง ออกทางหน้าคู่ห้วยเพิงไปออกทางคำม่วง จังสิลงทางเขื่อนลำปาวสัสขันกับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เข้าไปพุ่นครับ สมเด็จบ่มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องท่าครับพี่น้อง ตกลงมาปานใดก็บ่ท่วมแล้วครับ ก็ดีไปอย่างหนึ่งครับพี่น้องฝนฟ้าตกลงมาก็ได้เออบรรยากาศชุ่มเย็นขนาด ออกข้างนอกก็บ่ได้ก็อยู่เทิงศาลาน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาจอบเมืองปลาในจังน้อยหาเขาบืนออกไปนะครับปลาดุกแห่งบืนเร็วเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ เมืองแล้วก็บ่ทันได้น้ำบ่ทันได้ล้นครับ บ่แน่ครับถ้าตกมาแบบนี้อีกมื้อนึงนี่ก็มีสิทธิ์ที่สิล้นได้แต่ว่าก็เอาผ้าเยื่อเขียวอ้อมไว้แล้วล่ะครับพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับ เหลืออีกเติบนึง น้ำจังสิ ล้นเนาะวิถีชีวิตพอเพียงก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาเลยเบิ่งที่เก่าที่เดิมครับสวนของวิถีชีวิตพอเพียงละศาลาน้อย ออกไปข้างนอกบ่ได้ฝนฟ้ามันตกครับพี่น้อง หลายหม่องหลายที่คือสิตกคือกันเนาะ พายุลูกนี้คือสิทั่วอีสานทั่วประเทศไทยละมั้งพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นลูกใหญ่พอสมควรอยู่ตก มัดมือมัดคืนแห้งแน่คอยแน่สลับกันไป แต่ก็รายการอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดให้บรรยากาศชุ่มเย็นดี ต้นโมกต้นไม้ในน้ำในฟ้าได้ฝนแล้วก็โอ้สุดยอดเลยครับเอาบรรยากาศงามๆให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับบรรยากาศ อยู่หัวอยู่สวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับนะฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ